สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นรวมนะครับเนาะ รวมของทุกเซียนทุกสำนักนะครับเนาะ เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ วันนี้พอดีมีเวลาครับเนาะ คัดให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ เผื่อมีใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับ เผื่อมีใครชอบหรือว่าเลขตรงใจใครหลายๆคนนะครับเนาะ ว่าเหมือนที่เราคิดไว้ไหม ประมาณนี้นะครับ ว่าเลขชนกันเยอะที่สุดจะมีตัวใดมั่ง ถ้าตรงใจก็ไปจัดซื้อหาลงทุนได้เลยนะครับเนาะ ช่องทางไหนที่ตัวเองถนัดนะครับเนาะ ว่าจะเป็นลอตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่นะครับเนาะ เอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะ หาจัดไว้เลยถ้าชอบนะครับ ก่อนนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ ก็เป็นอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพานนท์มาเที่ยวนะครับ ที่มาเตะบอลนะครับเนาะ เตะบอลเสร็จก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ เตะบอลออกกำลังกายเสร็จก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางของรัฐบาลไทยงวดที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ถ้าชอบไปลงทุนนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเนาะ ก็ง่ายๆนะครับเนาะ ส่วนคนสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ส่วนคนสะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเนาะ หยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์สามวัน ใครไปเที่ยวไหนเดินทางออกต่างจังหวัดก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวัง เดินทางไกลนะครับเนาะ ง่วงก็จอดพักผ่อน บ่าวสารคามไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะ หยุดสามวันก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับเนาะ แถวกรุงเทพสมุทรปราการประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเนาะ เพราะว่าใกล้จะสงกรานต์แล้ว ค่อยกลับบ้านทีเดียวเลย ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่แถวนี้นะครับเนาะ ก็พานนท์ไปเตะบอล ให้อาหารปลาอาหารนกอยู่แถวนี้ครับเนาะ พูดถึงอาหารนกก็ไม่ได้ไปให้นานแล้วครับเนาะ ให้แต่อาหารปลา เดี๋ยวหาเวลาไปนะครับ หาเวลาชวนน้องนนท์ไป ตอนนี้ให้อาหารปลาไปก่อนนะครับเนาะ ก็เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้คัดให้นะครับเนาะ ไม่มีเวลาด้วย ลืมด้วยนะครับเนาะ พอทำทำหลายอย่าง ทั้งฮานอย ทั้งลาวนะครับ หลายอย่างนะครับเนาะ วนไปเวียนมานะครับเนาะ ก็เลยไม่มีเวลานะครับเนาะ บางทีก็ลืมด้วย นู่นนี่นั่นด้วยนะครับเนาะ หลายอย่าง วันนี้พอมีเวลาคัดให้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบค่อยลงทุน ส่วนคอฮานอยนะครับ ถ้ามีเวลาลงคลิปให้ต่อจากนี้นะครับเนาะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันหยุดก็จริงนะครับเนาะ ก็ทำนู่นทำนี่นะครับเนาะ ดูรถดูลามั่งอะไรมั่งก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ บางที ถ้ามีเวลานะครับน้องก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับสำหรับคอฮานอย ก็หลุดไปสองวันนะครับเนาะคอฮานอย วันนี้ ลงให้เหมือนเดิมนะครับแต่ดูว่าจะเป็นลงในคลิปหรือว่าจะเป็นของ ช่องชุมชนก็ลุ้นเอานะครับเนาะช่องชุมชนก็ YouTube นี่แหละครับก็เลื่อนดูเอาบ่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวก็เจอเองนะครับเนาะเลื่อนบ่อยๆเข้าบ่อยๆก็เจอเองประมาณนี้นะครับเนาะมาถึงช่องชุมชน บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะ ช่องที่ไหนช่องชุมชนประมาณนี้ ก็ YouTube เรานี่แหละครับก็เลื่อน หาเรื่อยๆนะครับเนาะ เพราะว่าลงลงช่องชุมชนมันจะไม่เด้งเหมือนกับ เวลาเรากดติดตามใครนะครับเนาะมันจะเด้งขึ้นเลยเวลาเขาลงคลิปนะครับ แต่ถ้าลงช่องชุมชนมันจะไม่เด้งนะครับเนาะ ต้องเลื่อนหาไปเจอเองนะครับ เข้าเข้าออกออกเลื่อนไปก็เจอเองประมาณนี้ ก็มาที่แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดหนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ด เลขชนกันเยอะที่สุดบนล่างนะครับบ่าวสารคามคัดให้มา เมื่อวานเมื่อคืนนะครับเนาะ เมื่อคืนนั่งคัดให้ ได้มาแล้วนะครับเนาะไม่รู้ตรงใจใครไหมใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดถ้าจดไม่ทันก็ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะถ้าใครจดไม่ทัน สำหรับคนสะดวกจดนะครับ กดหยุดคลิปก็จดได้เลย อันดับหนึ่งนะครับชนกันเยอะที่สุดมีสองคู่นะครับ สองคู่เท่านั้นอย่ามาเป็นบนล่างนะครับบนล่างรวมไปเลยไม่ได้แยกให้นะครับเนาะ ทั้งบนและล่างรวมไปเลย สองคู่เท่านั้น สองคู่ที่ว่าก็คือศูนย์หก ห้าแปดนะครับ ชนกันเยอะที่สุดอันดับหนึ่งศูนย์หกกับห้าแปดสองคู่เท่านั้น ไม่รู้ตรงใจใครไหมส่วนบ่าวสารคามตรงใจมากเลยนะครับเนาะ ตรงใจเพราะว่ามีศูนย์หกที่บ่าวสารคามชอบนะครับเนาะ บ่าวสารคามชอบที่สุดชอบที่สุดคือศูนย์หกนะครับงวดนี้นะครับ ชอบที่สุดเลยศูนย์หกหกศูนย์ เน้นไปที่บนเลยนะครับส่วนตัวบ่าวสารคามล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิม แต่โดยส่วนตัวบ่าวสารคามศูนย์ล่างน่าจะไม่มานะครับเนาะ ล่างน่าจะอ่อนนะครับเนาะ บางคนอาจใช้คำว่าเลขดับนะครับแต่บ่าวสารคามใช้เรียกว่าเลขไม่เด่นนะครับ เลขกำลังอ่อนนะครับเนาะ บ่าวสารคามถ้าซื้อล่างจะไม่ติดศูนย์นะครับวันนี้ติดก็ติดเบาๆนะครับเนาะติดเบาๆ ติดไม่เยอะนะครับติดเบาๆกันไว้นะครับเนาะกันไว้เฉยๆ แต่เน้นไปที่บนนะครับถ้าเป็นบ่าวส่วนตัวบ่าวสารคามนะครับศูนย์หกกับห้าแปดนะครับชนกันเยอะที่สุดสองคู่ แต่ห้าแปดของบ่าวสารคามไม่มีนะครับเนาะ บ่าวสารคามส่งเข้าประกวดมีหกศูนย์คู่เดียวนะครับศูนย์หกคู่เดียวห้าแปดบ่าวสารคามไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับเนาะ ไปชนกับ อาจารย์อื่นเซียนอื่นนะครับเนาะห้าแปด สองคู่นะครับอันดับหนึ่งศูนย์หกกับห้าแปดสองคู่เท่านั้น ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะจัดไปเลย ส่วนอันดับสองนะครับมีห้าคู่นะครับ ไม่ไม่รู้จะตรงใครใจใครไหม ห้าคู่ก็มีหกเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หกแปด แล้วก็สามแปดนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับอันดับสอง ห้าคู่ หกเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หกแปด สามแปดนะครับห้าคู่นะครับเนาะ ตรงใจใครไหม แต่อันดับหนึ่งตรงใจบ่าวสารคามแน่นอนนะครับเนาะ อันดับสองก็ตรงนะครับเนาะตรงหลายคู่อยู่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกเก้าก็เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะ แต่หกแปดไม่ใช่นะครับเนาะ หกแปดจำได้ไม่ลืมนะคือของ เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะจำได้ไม่ลืมเลย พอเลข เอฟ ซี ใจดีมีสามคู่นะครับเนาะจำได้เลย หกแปด ถ้ามีตัวไหนตรงใจก็จัดได้เลยนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขาชม กำลังชม เอฟ ซี ชมในช่องนะครับเนาะ ห้าคู่นะครับอันดับสองอันดับหนึ่งสองคู่ใครชอบจัดไปเลย วันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะไม่น่ารอดนะครับเนาะ ไม่น่ารอด เลขสวยด้วยนะครับเนาะเลขสวยเลขที่ออกบ่อยด้วยครับเนาะ ถ้ามีศูนย์ครับมันก็ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดก็ปะปลายไป ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะถ้าตรงใจใครไม่ตรงใจใครก็ถ้าตรงใจก็จัดนะครับไม่ตรงใจก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ที่บ่าวสารคามจัดไปหมดแล้วนะครับเนาะจัดไปหมดแล้วที่พูดมาเนี่ย ลอตเตอรี่ไปหามาแล้วนะครับเนาะเมื่อวาน ได้มาครบถ้วนทุกตัวเลยที่ต้องการเลยนะครับเมื่อวาน ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะลำลำรวยไปด้วยกัน สัญจรก็ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะวันนี้สัญจรภาคใต้ สัญจรก็เอาไม่อยู่นะครับวันนี้เนาะขอให้ผ่าสัญจรไปให้ได้ ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับใครไม่เคยถูกหวยรวยเงินวันนี้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับถูกหวย ปลดล็อกให้ได้ บางคนไม่ถูกมาข้ามปีนะครับเนาะ วันนี้ก็เอาคืนนะครับเอาคืนก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ